โอ้ยโอ้ยพี่น้อง มีแนวใช้เบิ้งพี่น้องเอ้ย ทางปลาอยู่ดีๆ ทางปลาสวนมันนี่ ทางหญ้าสวนมันพี่น้องนี่ ก็ได้มาเพาะสิ่งนี้ โอ้โห อื้อหือ เต่าเผือก เต่าเผือกพี่น้อง อื้อหือ โซกแล้วโซกแล้ว อื้อหือ เบิ่มเริ่มเทิมเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ ใหญ่ชิบเปงเลย พี่น้องเบิ่งในนี่ เต่าเผือก เต่าเผือก โอ้โห เกือบ เกือบเป็นผ้าถือพี่น้องเอ้ย เรียกว่าเอียง เออเพิ่นกินหอยด้วยนี่ เต่าเผือกพี่น้องเอ้ย เต่าเผือก นี่ คุณทวด เกือบเกือบ เกือบเป็นผ้าถือ อื้อหืออื้อหือ เต่านินจา นินจาเต่า ปุ้งลิง ปุ้งลิง เต่าเผือกพี่น้อง เต่าเผือก อื้อหือ โอ้มีคอนเทนต์เลยพี่น้องเอ๋ย ตัวจริงเลย อื้อหือ เขาเอิ้นว่าเต่าหยังว่าเต่าสามชั้นแม่นบ่นี่ ทวดเต่าเกือบเป็นพระถือเพิ่น ปบปบประทันสปีดเต่าว่าได้แต่จำนี้ พอพอดแลนไปแลนมา